ครับสวัสดีครับ พบกันดีนะครับวันนี้เดี๋ยวมาฝึกเพลง L'eau Vive กันนะครับ เดี๋ยวครูจะ ค่อยๆลองโน้ตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งพร้อมหรือยัง เดี๋ยวมาค่อยๆฝึกวางนิ้วมือดีๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับโดเรมีฟาซอน ช้าๆนะครับ เดี๋ยวครูนับ1 2 3นะครับช้าๆ1 2 3มี โด มี โด มี โดเล เลมีฟาเล มีโด เล มี โดมี โด มี โดเล เลมีฟาเล มีโด ค่อยๆฝึกช้าๆ คงเล่นกันได้นะครับคงไม่ยากเกินไป ฝึกโดเรมีฟาซอนให้คล่องๆแล้วพบกันใหม่นะครับในบทเพลงต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ